เดี๋ยวมาก็เทลงไปเลยนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับที่ไปซื้อมาก็ส่วนมากก็ซื้อจากชาวบ้าน ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็ว่าสี มาย้ายกบนะครับใน บ่อปูนบ่อซีเมนต์ตรงนี้นะครับบ่อปูนนะครับไปลงที่กระชังในบ่อดินนะครับ เนื่องจากว่า พอดีบ่อดินว่างนะครับบ่อดินว่างแล้วนะครับ ไม่มีลูกอ๊อดแล้วก็ไม่มีลูกปลาดุกแล้วนะครับ ก็เลยจะย้าย กบนะครับที่เลี้ยงไว้ในบ่อปูนนะครับเพื่อไปเลี้ยงในกระชังนะครับ เนื่องจากว่าบ่อปูนนี้นะครับ น้ำเสียบ่อยนะครับ2-3 วันหรือ 3-4 วันเราต้องเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราย้ายไปเลี้ยงที่กระชังนะครับ ในบ่อนะครับ หรือว่าในสระนะครับ ผมก็ น้ำถ่ายเทดีนะครับ ก็ น้ำก็ใสสะอาดนะครับ น้ำไม่เสียนะครับ เพราะว่า ด้านในก็คือเป็นกบส่วนด้านนอกก็คือจะเป็นพวกปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนพวกนี้นะครับ ที่คอยกินเศษอาหารและก็เศษน้ำนะครับ ก็ทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ และอัตราการกินอาหารก็จะดีกว่าใน บ่อปูนนะครับเนื่องจากว่าน้ำเขาสะอาดนะครับ แล้วก็ เขาจะกินอาหารเก่งนะครับ ส่วนในบ่อปูนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้าน้ำเริ่มสกปรกนะครับ น้ำเน่าเสียนะครับ กบก็จะไม่ค่อยกินอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในการให้อาหารกบในบ่อปูน ถ้าต้องการให้กบกินอาหารดีหรือกินอาหารเก่งนะครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันแต่เนื่องจากว่า บ่อนี้เป็นบ่อที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ประมาณ2 คูณ 3 เมตรนะครับทำให้การเปลี่ยนน้ำนะครับ ทุกวันมันก็ เป็นไปได้ยากเนื่องจากว่ามันมีหลายบ่อนะครับ ก็เลยจะย้ายจาก การเลี้ยงในบ่อปูนนี้ไปไว้ในกระชังนะครับ เพื่อ ให้กบกินอาหารเก่ง แล้วก็ เราไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนน้ำเขาตลอดนะครับ กบเล็กนี้คือต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ แต่ว่ากบโตนี้ก็ประมาณ 3-4 วันหรือ 1 สัปดาห์เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเลี้ยงน้ำน้อย แต่ถ้าเกิดเลี้ยงน้ำเยอะนะครับ ก็ประมาณ2 สัปดาห์หรือ 3 สัปดาห์นะครับ หรือแล้วแต่เรานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ากบนะครับเลี้ยงแบบน้ำน้อยกับน้ำเยอะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำกระชังนะครับ ไปจะเตรียมกระชังแล้วก็ค่อยย้ายกบกันนะครับ อันนี้เป็นกบที่จะ ย้ายไปนะครับ กบนี้ก็เลี้ยงแบบน้ำเยอะนะครับสำหรับท่อนี้ก็ตั้งแต่เลี้ยงก็ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ น้ำก็เริ่มเขียวขุ่นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเขียวใสนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่นี้ถ้าเกิดเขียวขุ่นเราก็เปลี่ยนนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็คือเลี้ยงแบบน้ำน้อยนะครับ ถ้ากบเล็กก็ส่วนมากจะเลี้ยงแบบน้ำน้อยนะครับ อันนี้เป็นกบปลายฤดูนะครับ ก็อาจจะโตช้านิดนึงนะครับ เพราะนั้นเราต้อง เร่งให้เขาโตก่อนถึงฤดูหนาวก่อนถึงฤดูผสมพันธุ์นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเนาะ นะครับ ก็จะเป็น กบนะครับที่เลี้ยงไว้ก็เลี้ยงแบบน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ต้องหาแพยางนะครับ หรือทำที่ให้เขาเกาะนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะย้ายไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้มีแพยางให้เกาะนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ย้ายไปลงกระชังนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมกระชังนะครับผม แล้วค่อยมาจับกบนะครับ ครับผมก็จะย้ายมาลง ตรงนี้นะครับ อันนี้กระชังทำเสร็จแล้วนะครับ เหลือเราจะทำอีกกระชังตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนกลุ่มนี้ก็คือย้ายลงมาแล้วนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อลูกอ๊อดเก่านะครับ ที่เพาะลูกอ๊อดแล้วก็ลูกอ๊อดว่างแล้วนะครับ แล้วก็มาเพาะปลาดุกตอนนี้ปลาดุกก็เอาลงบ่อดินเรียบร้อยนะครับ ผมก็มีปลาดุกบางส่วนนะครับที่ ปล่อยไว้นะครับด้านนอกนะครับ เพื่อไว้กินเศษ อาหารจากกบพวกนี้นะครับผม ก็จะมี กระชังตัวนี้นะครับเป็นกระชังบกนะครับที่เอาลงมานะครับ เพราะว่า พอดีผมมีกระชังบกนะครับที่ทำไว้นะครับในช่วงฤดูแล้งที่ยังไม่มี ฝนนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือจะย้ายกระชังบกนะครับ มาเป็นกระชังน้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะเป็นกระชังบกหรือกระชังน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอากระชังบกมาลงน้ำได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ต้อง สนใจว่าจะ ก้นกระชังจะเป็นพลาสติกนะครับ เราก็สามารถเอาลงได้เลยนะครับเดี๋ยวไปเตรียมกระชังนะครับ แล้วก็ค่อยลงมาทำนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเตรียม กระชังเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป จับกบนะครับ ในบ่อปูนมาปล่อยนะครับ ก็เป็นกระชังเก่านะครับ เป็นกระชังบกนะครับที่ เอามา รีไซเคิลนะครับเอามาลงน้ำนะครับ เนื่องจากว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ ถึงแม้จะขาดบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นะครับ แล้วก็หลังจากทำกระชังเสร็จนะครับ เราก็เตรียม แพยางนะครับ หาแพยางหรือว่าพวก ไม้นะครับ ตีเป็นแพนะครับเพื่อให้เขาเกาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น พวกผักบุ้งหรือ ผักตบอย่างอื่นนะครับกรณีกบโตนะครับ เวลาเขากระโดดนะครับ มันก็ทำให้ พวกผักพวกนี้ มันช้ำนะครับ มันช้ำแล้วก็อาจจะ เน่านะครับ อาจจะเน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ หาไม้นะครับ มาทำแพหรือว่าถ้าเกิดใครมีแพยางก็เอาแพยางนะครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจับกบกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ปล่อยน้ำออกแล้วนะครับ จะได้สะดวกในการจับนะครับ ผม ก็ปล่อยออกทั้ง2บ่อนะครับ อันนี้กบอายุประมาณ2 เดือนนะครับ เป็นกบปลายปีนะครับ อาจจะโตช้านิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรา บ่ปล่อยน้ำออกนะครับ เวลาเราลงไปจับนะครับ พวกเศษน้ำ คราบน้ำเสียหรือน้ำ พวกนี้นะครับ มันจะกระเด็นเข้าตานะครับ เราก็ต้องปล่อยน้ำออกก่อนลงไปจับนะครับ ผม เดี๋ยวลงไปจับกันนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาจับกบกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ กระสอบนะครับ เพราะว่าใส่กระสอบมันสะดวกนะครับ และเวลาจะเข้ามาจับก็ต้องใส่ถุงเท้านะครับ มันจะได้ไม่ลื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ถุงเท้านะครับ บางทีบ่อมันมีตะไคร่น้ำนะครับ มันก็อาจจะลื่นนะครับเดี๋ยวเราจับกบในบ่อปูนนี้นะครับ ไปปล่อยที่กระชังนะครับ ตอนจับตอนนี้ก็คือไม่ได้แยกว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ คือเราไปเลี้ยงรวมนะครับไปเลี้ยงรวมไว้ก่อนนะครับแล้วค่อย คัด ตัวผู้ตัวเมียหรือพ่อแม่พันธุ์อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับ เนื่องจากว่าพวกนี้เป็นกบใหม่ แต่ถ้าเกิดเป็นกบเก่าที่เป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่แล้ว เวลาเก็บเราก็แยกเก็บนะครับ ระหว่างตัวผู้ตัวเมีย แต่ถ้าเกิดเป็นกบที่เราเลี้ยงไว้เพื่อทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ เป็นกบปีนี้เราก็เลี้ยงรวมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เอาไป ขุนอาหารให้เขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับ เพื่อ รอจำศีลนะครับ หลังจาก ถึงฤดูผสมพันธุ์นะครับ ค่อยจับออกจากจำศีลแล้วค่อยแยกตัวผู้ตัวเมีย เวลาผสมพันธุ์เสร็จ เวลาเก็บเราก็ค่อยแยกตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ก็เวลาจับก็ระมัดระวังนะครับเดี๋ยวพวกเศษ น้ำเสียนะครับ มันจะกระเด็นเข้าตานะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็ก่อนจับก็ปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันเยอะหรืออะไรมันก็จะจับลำบากนะครับ ผมก็อาจจะล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจับนะครับ เพื่อป้องกันเศษน้ำเสียนะครับ กระเด็นเข้าตานะครับ แต่เวลาจับก็ใส่กระสอบตัวนี้ก็ไม่ได้เจาะรูอะไร เพราะว่าไปปล่อยลงก็แป๊บเดียวนะครับ ก็เอาไปครั้งละประมาณ100 ตัวก็ได้นะครับ ครับผมก็จับเสร็จแล้วนะครับ บ่อนี้ก็ เอาไปลงกระชังนะครับ แยกเก็บนะครับเพราะว่าบ่อนี้ก็มาจากพ่อแม่พันธุ์อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกบ่อโน้นก็เป็นอีกพ่อแม่พันธุ์อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเตรียมทำพ่อแม่พันธุ์เอาไว้ผสม ไขว้สายกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา เลี้ยงก็คือแยกเลี้ยงนะครับ ว่าตัวนี้สายพันธุ์จากฟาร์มไหนแล้วก็อีกบ่อหนึ่งก็สายพันธุ์จากฟาร์มไหนเวลาเราผสมแล้วก็ค่อยแยกผสมไขว้นะครับ ป่ะเดี๋ยวไปปล่อยกัน ครับบ่อนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บบ่อนี้ต่อนะครับ บ่อนี้ก็เป็นอีก คนละพันธุ์นะครับ ที่ เอามาเพาะไว้สำหรับทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็คือ ส่วนมากก็คือจะเอากบพ่อแม่พันธุ์มาเพาะเองนะครับ จะไม่ได้เอา ซื้อลูกอ๊อดหรือกบเล็กนะครับ จากฟาร์มอื่นมานะครับ อันนี้ก็เอามาเพาะแค่ แม่พันธุ์แค่2คู่นะครับ2คู่นะครับ เอามาเพาะไว้นะครับ เตรียม ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ มาไว้ไขว้สายกับ กบที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผมแต่เดี๋ยวมาจับตัวนี้ต่อนะครับ ผมกบพ่อแม่พันธุ์นะครับที่ไปซื้อมาก็ส่วนมากก็ซื้อจากชาวบ้านนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าใครซื้อกบเราไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ มีชาวบ้านที่ไปซื้อกบนะครับ จากฟาร์มอื่นมาเลี้ยงนะครับ เราก็ไปขอแบ่งซื้อมานะครับ ที่เขาเหลือไว้นะครับ บางทีบางคนซื้อมาเลี้ยงไว้แล้วก็ทานไม่หมดนะครับทำอาหารไม่หมดนะครับแล้วก็ อาจจะเหลืออยู่นะครับ ประมาณ 10-20 ตัวประมาณนี้นะครับ เราก็ไปขอแบ่งซื้อมานะครับผมอาจจะซื้อมาเป็นโลก็ได้นะครับ หรือซื้อมาเป็นคู่ก็แล้วแต่นะครับ เราก็ไปเลือกเอาตัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็เอามาเพาะเองนะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้นะครับ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยไปซื้อกบในฟาร์มใหญ่ๆนะครับ เพราะว่า ส่วนมากก็คือเราต้องการไม่เยอะนะครับ ต้องการแค่คู่2คู่ก็สามารถผสมพันธุ์ได้หลายร้อยตัวแล้วนะครับ ก็สามารถเลี้ยงแล้วก็เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมมันก็ อาจจะ ป้องกันนะครับ เชื้อแบคทีเรียที่อาจจะติดมากับลูกอ๊อดหรือ ติดมากับลูกกบเล็กนะครับ ที่เรา ซื้อมาเลี้ยงนะครับ เพราะนั้นก็คือเราเพาะเองจะ ปลอดภัยกว่านะครับ ผมในการ ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมเดี๋ยวเอามาปล่อยกันนะครับ ก็เอามาปล่อยแล้วนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ชุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวปล่อยลงกระชังนี้นะครับ เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยลงไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาก็เทลงไปเลยนะครับ วันที่เราจะย้ายกบนะครับเราก็งดให้อาหารนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้อาหารนะครับ มันก็จะทำให้กบมันอ้วนนะครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายอาจจะทำให้กบตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันที่เราจะย้ายกบนะครับ เราก็งดให้อาหารนะครับ หลังจาก เราย้ายเสร็จนะครับ เรามาปล่อยในที่ที่เราเลี้ยงแล้วก็ งดให้อาหารนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยให้อาหารก็ได้นะครับ กบไม่เป็นไรนะครับแค่วันเดียวเขาอยู่ได้นะครับ ผมถ้าเกิดเราให้อาหารแล้วเราเคลื่อนย้ายนี่โอกาสตายจะสูงมากนะครับ โดยเฉพาะการขนย้าย ไกลๆนะครับ ผมถ้าเราขนย้ายไกลนี่ความเสี่ยงก็จะสูงนะครับ ถ้ากบกินอิ่มแล้วท้องจะอืดนะครับ อืดอาหารแล้วเวลาเราขนย้ายนะครับ มันอาจจะ ทับกันนะครับ อาจจะตายได้นะครับผม นะครับ ก็ปล่อยลงเรียบร้อยนะครับ ผม ก็ บ่อนี้ก็อยู่ ทำอยู่4กระชังนะครับ กระชังอยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็ กระชังนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ เลี้ยงไว้นะครับ ไว้เผื่อคัดทำพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ละกระชังก็มาจาก ต่างบ่อนะครับต่างพ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมก็เลี้ยงไว้แซมกบตัวเดิมนะครับ พ่อแม่พันธุ์เดิมนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ตัวเดิมก็เก็บไปแล้วประมาณ 2-3 ปีนะครับเราก็ต้องเลี้ยงรุ่นเล็กแซมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็อายุประมาณ2เดือนนะครับ2เดือนเนาะ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนรุ่นตัวนี้ก็3เดือนแล้วนะครับ ก็โตขึ้นมาหน่อยนะครับ ผม ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นปลายปีนะครับ รุ่นปลายปีก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่นะครับ กบจะค่อนข้างตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตัวช้าเนื่องจากว่าระยะเวลาในการเลี้ยงมันน้อยนะครับ อาจจะมีเวลาเลี้ยงแค่ อาจจะแค่2เดือนหรือ3เดือนนะครับ ก็ช่วงเดือน สิงหากันยาแล้วก็ตุลานะครับ ส่วนพฤศจิกากบก็จะไม่ค่อยกินอาหารแล้วนะครับ เพราะเข้าฤดูหนาวนะครับ แล้วก็เตรียมกบจำศีลนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอากบหัวปีนะครับ กบช่วงเดือน มีนาเมษาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ระยะเวลาเลี้ยงก็จะเยอะนะครับ ประมาณ 5-6 เดือนก็ทำให้กบโตนะครับ ก็เอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ ก็ย้ายจากบ่อปูนมาลง กระชังนะครับ เนื่องจากว่าการ ถ่ายเทน้ำมันก็ดีกว่านะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้าเลี้ยงในบ่อปูนก็อาจจะ 2-3 วันหรือ 1 สัปดาห์เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ แต่มาเลี้ยงในกระชังตรงนี้ก็คือไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ น้ำก็ถ่ายเทดีนะครับ เพราะว่า เวลาฝนตกมานะครับ ฝนตกมามันก็ดินก็ ดูดน้ำไปนะครับ ดูดน้ำบางส่วนไปแล้วก็ดินก็ปรับสภาพของน้ำเองของเขาตามธรรมชาตินะครับ เวลาฝนตกลงมาโอกาสกบที่จะนอกน้ำฝนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ เนื่องจากว่า มันปรับสภาพของเขาเองนะครับ ถ้าเกิดเรายังเลี้ยงในบ่อปูนก็เสี่ยงต่อโรคด้วยนะครับ บางทีกบอยู่ในบ่อปูนนานนะครับ นั่งพื้นปูนนานมันก็หมักหมมนะครับ อาจจะเกิดเชื้อโรคนะครับ เพราะนั้นก็ย้ายลงมา บ่อดินนะครับ ย้ายลงมาตรงกระชังนะครับ กระชังนี้ก็ เป็นกระชังที่ใช้เลี้ยงลูกอ๊อดแล้วก็เลี้ยงปลาดุกนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ใช้เลี้ยงลูกอ๊อดแล้วก็ใช้เลี้ยงลูกปลาดุกนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็มีส่วนด้านนอกตรงนี้นะครับเนี่ยพวกนอกกระชังพวกนี้ก็จะมีพวกปลาดุกนะครับที่ปล่อยไว้นะครับประมาณ200 กว่าตัวนะครับปลาดุกที่เราจับขึ้นไม่หมดนะครับ จับขึ้นไม่หมดก็เหลือไว้นะครับ แล้วคราวนี้ด้านในกระชังนะครับ ด้านในกระชังก็จะมีปลาดุกอยู่ประมาณกระชังละประมาณ10 กว่าตัวนะครับ ก็ไว้กินเศษอาหาร นะครับ กินเศษอาหารเศษพวกมูลนะครับ โดยก็มีปลานิลด้วยนะครับปลานิลพวกโดยเฉพาะพวกปลานิลนี้เขาจะกินเศษอาหารและก็เศษมูลกบนะครับ ได้ดีนะครับ เศษคราบเมือกต่างๆนะครับ พวกปลาดุกก็จะกินดีนะครับ เพราะนั้นมันก็ลดอัตราการเสียของน้ำนะครับ จากคราบอาหารและก็เศษเมือกของกบได้ดีนะครับ ผมวันนี้ก็ มานะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ เรื่องการ เก็บกบนะครับ การเลี้ยงกบนะครับ จากบ่อปูนย้ายลงมาบ่อ ดินนะครับ ในกระชังนะครับ ในกระชังบนดินนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะไม่ค่อยปล่อยกบไว้ในบ่อดินเลยนะครับ ก็จะทำกระชังนะครับ ปกติก็คือถ้าเกิดเราจะปล่อยลงบ่อดินนะครับ แล้วก็เอาตะไคร่เขียวขึ้นมาล้อมตรงขอบดินตรงนี้นะครับ แต่ปัญหาก็คือกบมันจะขึ้นมางอยขอบแล้วก็ไม่ค่อยลงกินอาหารนะครับ ทำให้มันลำบากนะครับ บางทีถ้าวันไหนฝนตกนะครับ กบก็จะกระโดดทำให้ จมูกนะครับ หรือปากของกบมันก็เกิดแผลนะครับ ก็เลย ทำกระชังดีกว่านะครับถ้าสมมติว่าจะปล่อยเลี้ยงรวมกันมันก็ในบ่อนี้นะครับ มันก็ได้แค่รุ่นเดียวนะครับ ถ้าสมมติว่าจะปล่อยลงใน บ่อตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องทำกระชังนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำกระชังมันก็สะดวกนะครับ ในการให้อาหารในการดูแลแล้วก็การคัดรุ่นนะครับ ในแต่ละรุ่นแต่ละ ที่ที่นำกบมาเลี้ยงมาเพาะนะครับ ผมก็สามารถแยกได้นะครับ ให้อาหารก็ง่ายสะดวกนะครับจำกัดพื้นที่เขากินนะครับ กบนี้สามารถเลี้ยงแออัดได้นะครับ อย่างเช่นกระชังตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับก็กระชังก็ขนาด2คูณ3เมตรนะครับ แต่ละกระชังกบก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เราเลี้ยงแออัดก็ได้นะครับ กบนะครับ เพราะว่ากบเขาไม่ได้กระโดดไม่ต้องทำอะไรนะครับเขาทานอาหารเสร็จเขาก็กินอาหารเสร็จเขาก็ขึ้นมาอาบแดดนะครับอาจจะขึ้นมาอาบแดดนะครับ หรือลงลอยน้ำกันแล้วแต่เขานะครับ แต่ก็ ดีกว่าพื้นที่กว้างนะครับ ถ้ากว้างแล้วมัน ถ้ากว้างไปแล้วกบมันน้อยนะครับ เวลาเราให้อาหารหรือหว่านอาหารมันก็จะ ไม่ค่อยกินอาหารนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งเอามาลงใหม่มันก็อาจจะ กระโดดนิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่มีแรงกระโดดนะครับทำให้จมูกเขาก็ อัตราการเป็นแผลก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเขาอยู่สัก วันสองวันเดี๋ยวเขาก็คุ้นชินเองนะครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้น เกาะตรงแพนะครับที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ผม ก็พยายามขุนอาหารให้เขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ก่อนนำจำศีลนะครับ ผมแล้วค่อยคัดเลือกทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในปีต่อไปครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พามาย้ายลูก พามาย้ายกบนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พามาย้ายกบนะครับ จากบ่อปูนลงมาเลี้ยงในกระชังนะครับ เนื่องจากว่ากระชังเราบ้างนะครับ ผมเพื่อ เลี้ยงให้เขาโตนะครับ กบจะกินอาหารดีนะครับ ก็อยู่ในน้ำนะครับ เพราะนั้นนะครับ วันนี้ก็ย้ายลงมาแล้วนะครับ ผมก็ไว้คอยติดตามนะครับ คลิปในต่อๆไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ